เดี๋ยวไปแลกกิจกรรมที่ภูเก็ตกันมั่งค่ะ ประธานคณะกรรมการสานใจไทยสู้ใจใต้และคณะลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตจัดการประชุมห้ารือเพื่อขยายการดำเนินงานโครงการสานใจไทยสู้ใจใต้อันดามันค่ะ นายโสภณสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายสุพจน์รอดเรื่องณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้ให้การต้อนรับนายอารีวงศ์อารยะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิสานใจไทยสู้ใจใต้และคณะในโอกาสเดินทางมาประชุมห้ารือเพื่อขยายการดำเนินงานโครงการสานใจไทยสู้ใจใต้อันดามันโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดอันดามันเข้าร่วมรับฟังข้อมูลที่ห้องประชุมเจ้าฟ้าชั้นห้าศาลากลางจังหวัดภูเก็ตด้วยค่ะ
ครับสำหรับโครงการสานใจไทยสู้ใจใต้นะครับเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากดำริของพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับโดยการสนับสนุนจากคณะกรรมการของมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์มูลนิธิรักไทยรักเมืองไทยนะครับมูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่รวมกับกระทรวงศึกษาธิการและเขาจัดขึ้นนะครับนะ มีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยนวัตกรรมกองทัพทุกเหล่าทัพนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐเอกชนก็นำเยาวชนจากจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยห้าจังหวัดมันที่เราเคยเห็นนะครับมีสงขลา สตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสมาใช้ชีวิตรวมกันแบบครอบครัวอุปถัมภ์ในภาคกลางเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวอุปถัมภ์และก็ชุมชนสังคมเผาวัฒนธรรมเชื่อมสามารถเชื่อมความสัมพันธ์เป็นเครือข่ายครอบครัวจนนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครอบครัวอุปถัมภ์กับครอบครัวเยาวชนในจังหวัดชายแดนใต้อันเป็นการนำไปสู่ความสมานฉันท์ในสังคมนั่นเองนะครับ
ค่ะโอกาสนี้นายอารีวงศ์อารยะก็บอกว่าในแต่ละปีมีเยาวชนที่สนใจเข้าสมัครในโครงการสานใจไทยสู้ใจใต้แต่ละรุ่นก็จำนวนมากถึง สามพัน คนเลยค่ะแต่รับได้จริงแค่สามร้อยยี่สิบคนเท่านั้นก็คือเพื่อเพิ่มโอกาสให้เยาวชนได้เข้ามาเป็นสมาชิกของสานใจไทยสู้ใจใต้มากขึ้นจะมีการเปิดรับสมัครปีละ หนึ่งพัน ว่าคนนะโดยมีศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบตเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการดูแลรับผิดชอบด้วยค่ะ
อืมนะครับอ่ะจะเป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะครับนะ ที่ทำกันมาต่อเนื่องตั้งแต่ยุคนู้นเลยท่าน องค์ประธานองคมนตรี ท่านอยู่นะ
ค่ะ